รูปเหมือนปั้มพับเพียบ หลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดหนองพงนก จังหวัดนครปฐม ออกมาให้บูชาปี สองห้าห้าหนึ่ง สร้างออกมาในงานฉลองวิหารมงคลนิมิตร แต่เนื่องจากทุนในการก่อสร้าง วิหารได้หมดลงนะครับ ทางวัดจึงได้นำรูปเหมือน นั่งพับเพียบก็คือรุ่นนี้ และอีกหลายรุ่นนำออกมา ให้บูชากันในปี สองห้าห้าหนึ่ง เช่นเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวง เหรียญไข่นั่งพับเพียบ เจริญพรสมปรารถนานะครับ นี่คือยกตัวอย่างมาให้ดู ออกมาให้บูชาปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ มาดูจำนวนการจัดสร้าง ของรูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้กันครับ ว่ามีเนื้ออะไรบ้าง จะมีเนื้อเงินสร้าง หนึ่งพันห้าสิบเก้า องค์ เนื้อเงินสร้าง หนึ่งพันห้าสิบเก้า องค์นะครับ เนื้อนวโลหะสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม องค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม องค์นะครับ เนื้อนวโลหะ เนื้อทองฝาบาทสร้าง ห้าพัน องค์ ห้าพัน องค์นะครับ เนื้อทองฝาบาท เนื้อสุดท้ายจะเป็นเนื้อทองแดง สร้าง ห้าพัน องค์ เนื้อทองฝาบาท กับเนื้อทองแดงสร้างเท่ากันนะครับ สร้าง ห้าพัน องค์เท่ากัน ถือเป็นพระยุคแรกๆอีกรุ่น ของหลวงปู่แผ้ว ปวโร ที่ออกวัดหนองพงนกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่แผ้วนั่งพับเพียบ ด้านล่างมีคำว่าหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ส่วนด้านหลัง จะมียันนะครับ ยัน และจะมีโค้ดตรงนี้นะครับ โค้ด ใต้โค้ดลงมาจะบอกวัดเจริญราษฎร์บำรุง เป็นอีกรุ่นที่อยู่ในชุด ของวัดหนองพงนกนะครับ พระดีมีประสบการณ์นะครับ ราคาไม่แพงเหมาะกับคนงบน้อย ถือเป็นพระราคาหลักร้อย แต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลังชาแนล ขอบคุณครับ